สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องครูอร แชนแนลค่ะ วันนี้ครูอรมี 6 วิธีในการดูแลสุขภาพจิตในภาวะวิกฤตโรคระบาดมาฝากกันค่ะสำหรับคนที่กำลังประสบปัญหาในการเก็บตัวอยู่กับบ้าน คืออยู่แต่ในบ้าน และเกิดความรู้สึกโดดเดี่ยวผิดหวัง กังวล ก็อยากให้รับรู้ว่า คุณไม่ได้อยู่ตามลำพัง ครูมีวิธีปฏิบัติในการดูแลตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจอย่างดีเยี่ยมมาฝากกันค่ะ ประการที่1ก็คือให้คิดว่าการวิตกกังวลเป็นเรื่องปกติ ไม่ว่าจะได้รับข่าวสารที่ทำให้เกิดความรู้สึกกังวล ให้คิดอยู่เสมอว่าเราไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเพียงคนเดียว และก็ไม่แปลกอะไรนะคะ ที่จะทำให้เกิดความรู้สึกแบบนี้ ความวิตกกังวลเป็นกลไกปกติของร่างกาย ที่เป็นประโยชน์ให้เราทุกคนได้ทราบถึงภัยคุกคาม และหาวิธีป้องกันตนเองค่ะ ถ้าเรากังวลเรื่องการระบาดของโรคอยู่ในขณะนี้ และเราก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติ และเราก็เลือกรับข่าวสารจากแหล่งที่เชื่อถือได้ และมีวิธีการดูแลตัวเองและผู้อื่น ให้ปลอดภัย ซึ่งเราสามารถที่จะหาแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้หลายวิธี เราก็จะคลายความกังวลลงค่ะ ประการที่2คือทำกิจกรรมที่สนใจ เมื่อเราตกอยู่ในสภาพความยากลำบากอย่างต่อเนื่อง เราต้องแบ่งปัญหาออกเป็น2ส่วน คือ ส่วนที่เราจัดการได้ กับส่วนที่เราทำอะไรไม่ได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นปัญหาที่เราจะทำอะไรมันไม่ได้ ก็ให้เรารับมือกับมันให้ดี ด้วยวิธีทำกิจกรรมที่เราสนใจ เช่นดูหนังฟังเพลง อ่านหนังสือ เพื่อผ่อนคลายและสร้างสมดุลชีวิตของเราในแต่ละวัน ประการที่3 หาวิธีใหม่ๆ ในการสนุกกับเพื่อนทางสื่อสังคมออนไลน์ เช่นอาจจะเล่น TikTok เข้ากลุ่ม LINE โดยจัดสรรเวลาบนหน้าจออย่างเหมาะสม 4. มุ่งมั่นทำสิ่งใหม่ เช่นอ่านหนังสือ ทำอาหาร เล่นดนตรี การมีสมาธิอยู่กับกิจกรรมตรงหน้าให้มากขึ้น เป็นวิธีดูแลสุขภาพจิตที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด ประการที่ 5 ยอมรับความรู้สึกของตัวเอง การสูญเสียความผิดหวังจะทำให้เกิดความรู้สึกเศร้าหมอง และวิธีที่ดีที่สุดในการรับมือกับความผิดหวัง และวิธีที่ดีที่สุดในการรับมือกับความผิดหวังก็คือ การที่เรารู้ว่าตัวเองรู้สึกเช่นไร ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกเจ็บปวด ทางเดียวที่หลุดพ้นก็คือ เราจะต้องผ่านมันไปให้ได้ เศร้าก็ปล่อยให้มันเศร้า เมื่อเราปล่อยให้รู้สึกแย่อย่างนี้แล้ว เราก็จะรู้สึกดีขึ้นอย่างรวดเร็ว การจัดการกับความรู้สึกของแต่ละคนนั้นแตกต่างกันไป ตัวเราเองก็ต้องเลือกใช้ในความรู้สึกที่เราคิดว่าเหมาะกับเราค่ะ และประการที่ 6 ก็คือเมตตาตัวเองแล้วก็เมตตาคนอื่น คือการเข้าหาและพยายามช่วยเหลือผู้อื่นที่ถูกรังแก การที่ไม่ทำอะไรเลย จะทำให้บุคคลนั้นรู้สึกว่าตัวเขาเองนั้นไม่มีใครห่วงใย ไม่มีใครเมตตา แต่การที่เราจะเข้าหาและช่วยเหลือผู้อื่นนั้น เราจะต้องไตร่ตรองให้รอบคอบ ก่อนส่งข้อมูลหรือบอกกล่าวสิ่งใด ๆ ที่อาจจะทำร้ายจิตใจของผู้อื่นได้ โดยเฉพาะในสภาวะวิกฤตของโรคระบาดแบบนี้ และนี่ก็เป็น 6 วิธีในการดูแลสุขภาพจิตในภาวะวิกฤตโรคระบาด ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านได้สู้ๆ ขอจงมีสุขภาพดีทุกท่านค่ะ และพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ